ใครจะคิดจากรักที่คนกีดกันจูงมือฝ่าอุปสรรคสู่คู่ชีวิตที่น่าอิจฉา มีคอนเทนต์คอนใจใหม่ๆมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันตลอดสำหรับคู่รักบันเทิง ตู่ปิยวดีมาลีนนท์และมาวินทวีผล จนล่าสุดทั้งคู่ก็จูงแขนขึ้นรับรางวัลแห่งความสำเร็จ โดยตู่ปิยวดีเปิดเผยว่า Soulmate Award รางวัลแรกในฐานะชีวิตคู่ จากคนที่ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับรักครั้งนี้ จนมาถึงวันนี้ วันที่ทุกคนเข้าใจความรักในรูปแบบของเรา ความรักเรียบๆแต่มีสีสัน ทะเลาะกันบ้าง เถียงกันบ่อย ปรับทัศนคติกันที แต่มันดีที่เราสองคนยังต่างพยายาม รักนี้เน้นที่มีความสุขวันนี้ รักก็บอกไม่ชอบก็สื่อสาร มันเป็นความรักที่เบาสบาย และมีความสุขมากๆเลย ขอบคุณ at Home Magazine Bangkok สำหรับรางวัลนี้ด้วยค่ะ ทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับคุณตู่และคุณมาวินด้วยนะคะ